ตำรวจในรัฐกาลาตกาทางตอนใต้ของอินเดีย ได้พบหญิงสาวชาวรัสเซียกับลูกสาวสองคน อาศัยอย่างโดดเดี่ยวในถ้ำแห่งหนึ่งในป่าห่างไกล เพื่อทำสมาธิบูชาเทพเจ้า เธอชื่อว่านีน่าคูตินา อายุ สี่สิบ ปีกับลูกสาวสองคน อายุ หก ขวบและ สี่ ขวบ ระหว่างการลาดตระเวนตามปกติบริเวณบนเขารามาตีถะ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมบริเวณชายฝั่งรัฐกาลาตกะ โดยพบว่าพวกเธอได้อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้มานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว โดยพื้นที่นี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติ แต่มันมีงูอยู่มากมายและเกิดดินถล่มได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เพื่อรับประกันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เราจึงเริ่มทำการลาดตระเวนในป่าตั้งแต่ปีก่อน เมื่อตำรวจลาดตระเวนเข้าใกล้ถ้ำ พวกเขาได้เห็นเด็กผู้หญิงผมสีบรอนซ์คนหนึ่งก็วิ่งออกมา จากนั้นตำรวจตามเธอเข้าไปภายในถ้ำ พวกเขาก็พบกับเด็กหญิงอีกคน กับนางคูตินา ตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลและพบว่านางคูตินาและลูกอยู่ในประเทศอินเดียเกินกำหนดในวีซ่า โดยเธอกับลูกสาวถูกย้ายไปอยู่ศูนย์กักกันสำหรับคนต่างชาติที่อยู่ในอินเดียอย่างผิดกฎหมาย เพื่อรอดำเนินการส่งกลับประเทศรัสเซีย ทั้งนี้ผลการสืบสวนเบื้องต้นพบว่านางคูตินาจะใช้เวลาของเธอในถ้ำไปกับการทำสมาธิใต้แสงเทียน โดยเธอบอกกับเจ้าหน้าที่สืบสวนว่า เธอยังอยู่ในป่าแห่งนี้และบูชาเทพเจ้า นางคูตินายังบอกตำรวจอีกว่า เธอเคยทำงานเป็นครูสอนภาษารัสเซียที่รัฐโกอา อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งทางใต้ของอินเดีย และสิ่งที่พาเธอมายังป่าแห่งนี้คือความรักในการผจญภัยของเธอเพียงอย่างเดียว ไม่มีเหตุผลอื่น ตำรวจยังพบภาพเทพของศาสนาฮินดูติดอยู่ตามผนังถ้ำที่คูตินาอาศัยอยู่ และใช้ผ้าสารีสีแดงเป็นม่านปิดปากถ้ำ ตำรวจบอกด้วยว่าหลังถูกพบตัว นางคูตินาก็ส่งข้อความหาเพื่อนๆของเธอ โดยข้อความมีเนื้อหาว่า ชีวิตอันสงบสุขของเราในถ้ำแห่งนี้จบลงแล้ว บ้านถ้ำของเราถูกทำลายแล้ว นางคูตินายังบอกกับสำนักข่าว Press Trust of India ว่า เธอใช้เวลาในถ้ำด้วยการวาดรูป ร้องเพลง อ่านหนังสือ และใช้ชีวิตอย่างสงบกับลูกๆของเธอ ขณะที่ในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอ็น ไอ และ พี ที ไอ เธอเล่าว่า เธอเคยมีลูกสี่คน แต่ลูกชายคนโตวัย ยี่สิบ ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถไฟในรัฐโกอาเมื่อปีก่อน ส่วนลูกชายคนรองวัย สิบเอ็ด ขวบ อยู่ที่รัสเซีย อย่างไรก็ตามความปลอดภัยของเด็กสองคนสำหรับมากเพราะในถ้ำยังคงมีสัตว์ร้ายอยู่